สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจรัญทิพย์ Channel วันนี้ป้าป้าก็จะพาเพื่อนๆไปทำต้มยำไก่น้ำข้นกันค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ในการทำน่องไก่สับเป็นชิ้นแล้วนะคะ ใบมะกรูด ตะไคร้ ข่า ผักชี ผักชีฝรั่ง มะเขือเทศ เห็ดฟาง พริกขี้หนูโขลกหยาบๆนะคะ นมข้นจืด น้ำพริกเผา น้ำปลา น้ำมะนาว และเกลือป่นค่ะ ไปรับชมขั้นตอนการทำได้เลยนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่ใบมะกรูด ตะไคร้ ข่าลงไปค่ะ พริกขี้หนูนะคะ เห็ดฟางนะคะ พอเห็ดเริ่มสุกนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ พริกเผานะคะ น้ำปลาค่ะ เกลือป่นค่ะ ใส่ไก่ลงไปค่ะ พอหม้อเริ่มเดือดนะคะ ใส่ผักลงไปค่ะ จากนั้นก็ปิดเตาเลยนะคะ นมข้นจืดค่ะ น้ำมะนาวค่ะ น้ำตาลตัดรสชาตินิดนึงนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต้มยำน้ำข้นไก่ของป้าป้อก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถลองนำไปทำทานได้ค่ะ หากเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดรูปกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของป้าป้อนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ